บอลชาเลนจ์ครับนะครับอินเตอร์ไมอามี่ครับเจอกับแอธเลติกบิลเบาครับ เปิดเกมครับจังหวะนี้ เราโคครับ ครับ เท้าเล่ครับ เปิดไปครับบล็อกเกอร์ได้ครับบล็อกเกอร์โอ้ยยิงชนเสานะครับ เปิดมาจังหวะนี้ ไม่ได้ครับ ออกมาก่อนนะครับแอธเลติกบิลเบา เราโคครับ เดี๋ยวนี้เมสซี่ครับ ไขวอลเกอร์ครับ ไขวอลเกอร์ให้กับดิมาเรียครับโอ้ ดิมาเรียครับ จุดเบลลิงแฮมครับ ครับบัปเป้ เบลลิงแฮมครับ เตาเล่ครับ เมสซี่ครับไปแล้วเมสซี่ เมสซี่ครับโอ้โหยังนะครับ สวนกลับไหมครับ แอธเลติกบิลเบาเปิดมาทางขวานะครับ จอร์ดิอัลบาครับขึ้นมาครับเดี๋ยวเมสซี่ครับ เมสซี่ครับยังไงครับ เบลลิงแฮมยังได้ครับเบลลิงแฮม แล้วก็ยิงลูกนี้ออกไปครับเบปเป้ครับ ไปเมสซี่ครับจังหวะนี้ โอ้โหยังครับ ทำประตูไม่ได้นะครับนี่ครับ โอ้โห เสาเลยครับ เมสซี่ครับ ไปครับเมสซี่ครับ เรียบร้อยสิครับโอ้โห อินเตอร์ไมอามี่ครับ1-0แอธเลติกบิลเบานะครับ นี่ครับ ไม่ได้แล้วจริงๆนะครับผู้รักษาประตูครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้เมสซี่ครับนี่ แอธเลติกบิลเบาครับ ก็ยิงมาลูกนี้เอา แย่งมาได้ครับจังหวะนี้นะครับ แย่งกลับขึ้นมาครับยังไงครับ ผ่านได้ครับเคลียร์ออกมาครับเตาเล่ครับ เตาเล่ยังไงครับ เป็นไงครับ นะครับ เตาเล่ครับ ไปครับเมสซี่ไหมครับ โดนสกัดไว้แล้วครับเตาเล่ครับยิงเลยครับโอ้โหโดนแย่งเลยครับ ไปแล้ววิลเลียมครับเปิดมาครับจังหวะนี้ มาก่อนนะครับ โอ้ยครับ เบลลิงแฮมครับ เตาเล่ครับ ขายวอลเกอร์ครับ เตาเล่ไปแล้วเตาเล่กระชากมาครับ ในเมสซี่ครับ นี่ได้เป็นเตะมุมเมสซี่ครับเปิดมาจังหวะนี้ฟันได้ ไม่ตรงกรอบนะครับโอ้ เวอร์จิลฟันไดครับ ออกไปเองนะ เอดีครับ ไปแล้วครับเรโอเนลเมสซี่ครับ ล้ำหน้าครับโอ้โหเกือบไปครับ โอ้ยนิดเดียวจริงๆนะครับ นี่ครับประตูที่2เกิดขึ้นนะครับแล้วจบเกมครับอินเตอร์ ไมอามี่ครับ ชนะแอธเลติก บิลเบาไป1-0ครับ